ที่ตั้งโรงงานแห่งล่าสุดของ Chery Group นะครับ Omoda ที่จะเข้าไปจำหน่ายที่ไทยนะครับ นี่คือ robot ครับเคลื่อนย้ายอะไหล่ part ต่างๆเนี่ยไม่ต้องมีคนเลยในขั้นตอนนี้ปีละ 200,000 คันเลยทีเดียว พื้นที่ของโรงงานแห่งนี้ครับมากกว่า 90%ใช้เป็น robot ในการทำงานทั้งหมด ถ้าเคนเอาตัวไปขวางปุ๊บ หยุดเลย ของ Jaecoo 6เนี่ยเขาจะใช้ frame ที่เป็นอลูมิเนียมนะไม่ใช่โลหะไม่ใช่เหล็กกล้านะครับซึ่งทาง Chery นะครับ Omoda Jaecoo เขายืนยันว่าถ้ารถมีข้อผิดพลาดนิดเดียวจะไม่ได้ออกจากไลน์ผลิตอย่างแน่นอนนี่คือสิ่งที่เขายืนยันจะมีหุ่นยนต์ทั้งหมด 9 ตัวครับในการเคลื่อนย้ายทำความสะอาดพ่นสีติดกาวนะครับซึ่งความแม่นยำของเขาเนี่ยระดับ 0.05 มิลลิเมตรในการประกอบต่อ 1 เฟรมตัวถังเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 78 วินาทีเท่านั้นก็จะได้เฟรมตัวถังออกมาแล้วนะครับ1นาที 24 วินาทีต่อ 1 คัน ฮัลโหล สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกคนครับ อยู่กับเคนที่ GEAR UP ครับ ตอนนี้เราอยู่ที่เมืองอูฮูนะครับในประเทศจีน ซึ่งเป็นเมืองที่ตั้งโรงงานแห่งล่าสุดของ Chery Group นะครับ Omoda Jaecoo ที่กำลังจะเข้าไปจำหน่ายในประเทศไทย และรถที่จะเข้าไปจำหน่ายที่ไทยนะครับ ก็คือตัว J6 เนี่ยรถของ iCar นะครับที่เป็นแบรนด์ที่จีนเนี่ยจะถูกนำเข้าไปจำหน่ายด้วยและข้างหลังเห็นอะไรหรือเปล่าเข้ามาอย่างแรกก็คือเจ๋งเลยนะในโรงงาน นี่คือ robot ครับที่ทำหน้าที่ในการเคลื่อนย้ายนะอะไหล่ part ต่างๆเนี่ยไปยังสายการผลิตครับไม่ต้องมีคนเลยในขั้นตอนนี้ robot เดินงานเองทั้งหมดครับในโรงงานแห่งนี้จะมีอะไรเจ๋งๆอีกนะครับการทำงานของเขาเป็นยังไงเพราะเขาบอกว่าที่เนี่ยเป็นโรงงานใหม่ล่าสุดครับที่ลงทุนเกือบ 2,000 ล้าน และที่สำคัญเลยคือครับโรงงานแห่งนี้สามารถผลิตรถยนต์ได้สูงสุดถึงปีละ 200,000 คันเลยทีเดียวเป็นยังไง like Subscribe แชร์แล้วเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศในโรงงานกันครับ Chery นะครับพยายามเปลี่ยนโรงงานแห่งนี้ครับให้โชว์ถึงศักยภาพของยุคสมัย digital transformation นะครับจะมีเทคโนโลยีต่างๆ เข้ามาช่วยเยอะมากว่าจะเป็น robot ที่มีจำนวนเยอะมากนะครับ Quality Control นะครับที่จะใช้ออนไลน์ Quality Check ครับการเช็ค process ต่างๆ ของการทำงานเนี่ยผ่านระบบอินเทอร์เน็ตของเขานะครับใช้ Internet of Things ครับในการสั่งการทั้งโรงงาน ไม่ว่าจะเป็นการควบคุม robot นะครับ Quality Control นะครับในการเช็คจำนวนการทำงานนะครับคุณภาพการทำงานแล้วก็ปริมาณการทำงานของแต่ละ shift ด้วยเชื่อมต่อทั้งโรงงานนะครับโดยใช้ระบบซอฟต์แวร์ส่วนกลางเนี่ยในการวิเคราะห์ข้อมูลของการทำงานทั้งโรงงานนั่นเองเพื่อให้ได้คุณภาพในการทำงานสูงสุดนะครับที่ทุกคนเห็นอยู่ตรงนี้นะครับคือ part ชิ้นส่วนที่เป็นอลูมิเนียมนะครับแล้วก็เป็นชิ้นจะเห็นว่าเป็นชิ้น precast ต่างๆนะครับเนี่ยเป็นชิ้นๆมานะครับซึ่งพวกนี้ครับจะมาจากโรงงานอื่นๆ หรือซัพพลายเออร์อื่นๆของทาง Omoda Jaecoo นะครับเพื่อที่จะมา arc นะครับมาเชื่อมให้เป็นโครงสร้างตัวถังพื้นฐานที่โรงงานแห่งนี้นะครับพื้นที่ของเขาใหญ่มากเลยแล้วก็ต้องบอกว่าพื้นที่ของโรงงานแห่งนี้ครับมากกว่า 90% ใช้เป็น robot ในการทำงานทั้งหมดในการเชื่อมในการประกอบนะครับอาจจะมีคนอยู่ในบางขั้นตอนบ้าง แต่ว่านิดเดียวเท่านั้นนะครับ เราจะเห็นว่าจะมีคนเดินแบบคอยเช็คคุณภาพอยู่ จะมีในบางส่วนที่จะต้องใช้คนจับแต่น้อยมากๆนะครับ เมื่อเทียบกับจำนวน robot ที่มีเกือบ 200 unit กันเลยทีเดียวในการเชื่อมในการจับในการยกจุดต่างๆนะครับในการเช็คคุณภาพของการเชื่อมโครงสร้างตัวถังพื้นฐานของเขาครับ เดี๋ยวเราลองเดินไปดูกันนะครับผมว่าด้านในเนี้ยเราจะได้เห็นอะไรบ้างครับ น้องหุ่นยนต์ที่ทำหน้าที่ในการส่ง part ต่างๆนะครับ มีเซ็นเซอร์ตรวจจับด้วยนะในการเขาจะเลี้ยวจะเดินทางจะขนของไปไหนเนี่ยเขาต้องรู้นะครับ จะเห็นว่าถ้าเคนเอาตัวไปขวางปุ๊บ หยุดเลย เห็นไหมชะลอหยุดเลย ไม่หลบหน่อยหลบหน่อยจะไปขอโทษครับ แล้วเขาก็จะไปต่อตามทางของเขานะครับ มีเห็นไหม position บอกเขาไว้ทุกอย่าง คนที่เดินในโรงงานนี้ครับจะต้องเดินบนแถบเขียวนี้เท่านั้นถึงจะปลอดภัย ไม่ขวางการทำงานของน้อง robot ครับ ที่ทุกคนเห็นอยู่ข้างหลังนะครับก็จะเป็น frame ตัวถังเนาะของ Jaecoo 6เนี่ยเขาจะใช้ frame ที่เป็นอลูมิเนียมนะไม่ใช่โลหะไม่ใช่เหล็กกล้านะครับเป็นอลูมิเนียมที่เอามาเห็นไหม arc ต่อเชื่อมกันนะครับโดยที่มี robot เนี่ยการทำงานเป็นส่วนใหญ่ 90% เลย แล้วก็ที่สำคัญเลยคือ frame พวกนี้ครับก่อนที่เขาจะเอาไปประกอบต่างๆเนี่ยตัวถังครับจะถูกตรวจจับด้วย AI นะครับดูเรื่องของช่องว่างดูเรื่องของข้อผิดพลาดที่อาจเกิดขึ้นได้ในจุดต่างๆนะครับก่อนที่จะเอาไปประกอบเป็นรถ1คันนะครับโดยใช้เทคโนโลยี AI นะครับใช้เทคโนโลยีแบบ Internet of Things ทั้งหมดเลยเจ๋งมากๆ และด้านหลังตรงนี้นะครับจะเป็นสุดสายปลายทางของโรงงานนี้แล้วนะครับที่เชื่อม arc ประกอบออกมาเป็น frame ที่ทุกคนเห็นอยู่ด้านหลังแบบนั้นนะครับก็จะเป็นตัวถังที่สมบูรณ์แล้วเป็น frame อลูมิเนียมที่มีโลหะเหล็กกล้าประกอบอยู่บางชิ้นส่วนนะครับหลังจากที่ frame ประกอบเรียบร้อยแล้วนะครับมีการพ่นสีในบางจุดผมใช้คำว่าพ่นสีในบางจุดเพราะว่าเราจะเห็นว่าเหมือนจะตามสีรถด้วยนะอย่างคันนี้ครับก็จะมีการพ่นเสาบีเป็นสีดำใช่ไหมครับแล้วก็ทำสีเสร็จเรียบร้อยปุ๊บเนี่ยเขาจะยกขึ้นด้านบนครับผ่านนี่เลย ข้างบนหัวเคนเนี่ยครับ ถูกหิ้วไปเป็นกระสือไปอย่างนี้นะครับหิ้วไปเพื่อออกไปอย่างโรงงานอีกแห่งหนึ่งครับที่จะเป็นโรงงานที่ทำหน้าที่ประกอบ body ตัวถังของเขาแล้วเดี๋ยวเราพาไปชมโรงงานนั้นกันครับเพราะว่าโรงงานนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะเป็น facility ปิดเนาะเนื่องจากมี robot อยู่เยอะมีการใช้ไฟฟ้ามีการเชื่อมมีการ arc นะครับมีการเกิดประกายไฟฉะนั้นมันจะเป็นพื้นที่ปิดแบบนี้ซะเยอะเนาะก็อาจจะไม่ค่อยได้เห็นอะไรกันเท่าไหร่เนาะโรงงานถัดไปนะครับเราจะเห็นเป็นชิ้นส่วนเยอะขึ้นไม่ว่าจะเป็นการประกอบ part ต่างๆเข้าไปนะครับการประกอบแชสซีกับตัวถังช่วงล่างล้อยางนะครับการประกอบ body ภายในต่างๆละเอียดกันมากยิ่งขึ้นเดี๋ยวเราไปชมครับโรงงานที่เขาทำหน้าที่ประกอบ body ของ Jaecoo J6 กันครับลุย สถานีประกอบแชสซีนะครับที่เราเห็นเมื่อสักครู่นะประกอบ frame ตัวถังของเขาเนี่ยจะใช้เวลานะครับในการประกอบต่อ1 frame ตัวถังเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 78 วินาทีเท่านั้นก็จะได้ frame ตัวถังออกมาแล้วนะครับและ frame ตัวถังของเขาครับก็จะถูกส่งไปที่โรงงาน Bodywork ที่เขาจะบอกว่าใช้เวลาประมาณ1นาที50 วินาทีเท่านั้นในการที่รถสภาพสมบูรณ์พร้อมจำหน่าย1คันเนี่ยจะออกจากสายการผลิตนะครับที่ทุกคนเห็นอยู่นะครับไม่ใช่ทางคนเดินนะตรงเนี้ย จะเป็นนะครับส่วนรางสไลด์ก็คือเชื่อมตึกด้วยแหละ ให้คนเดินได้ด้วยแหละนะครับที่จะส่ง frame ตัวถังนะครับที่ทำการ arc ทำการประกอบขึ้นมาเป็นโครงสร้างตัวถังเรียบร้อยแล้วเนี่ยผ่านมาอย่างโรงงานนี้นะครับที่เป็นโรงงานประกอบ body งาน bodywork ต่างๆ แล้วเดี๋ยวเราพาไปดูกันว่าข้างในนะครับลายการประกอบเนี่ยมีอะไรกันบ้าง และตอนนี้นะครับจะพาทุกคนเข้ามาในส่วนที่ 2 ของโรงงานนี้นะครับในส่วนของเฟส 4 นะต้องบอกว่าไม่ได้มีแค่ 2 โรงที่เราพามาชมนะ มีอีกหลายส่วนด้วยกัน ส่วนนี้ทำอะไรครับ ต่อเนื่องจากโรงงานเมื่อสักครู่ที่เราเข้าไปที่เป็นโรงงานประกอบ frame แชสซีใช่ไหมครับขึ้นโครงสร้างอลูมิเนียมของเขา ส่วนนี้เขาจะมานำ frame พวกนั้นน่ะประกอบนะครับใส่ชิ้นส่วนต่างๆของตัวถังเข้าไป เพื่อให้เป็นรถโดยสมบูรณ์ครับ มี robot อยู่เยอะมาก มีการตรวจ Finalize นะครับในการเช็คด้วยกล้องและ AI ว่ามีข้อผิดพลาดในลายการประกอบเนี่ยจุดตรงไหนบ้างหรือเปล่าครับ เพื่อให้รถออกมาสมบูรณ์ 100%มากที่สุด ซึ่งทาง Chery นะครับ omoda jaecoo เขายืนยันว่า ถ้ารถมีข้อผิดพลาดนิดเดียวคือถ้ารถคันนั้นไม่ 100%เนี่ยจะไม่ได้ออกจากลายผลิตอย่างแน่นอน นี่คือสิ่งที่เขายืนยันกับทางเรานะครับว่ารถทุกคันที่ออกจากโรงงานแห่งนี้ที่ใช้เทคโนโลยี 5G ใช้เทคโนโลยี AI นะครับใช้การตรวจสอบออนไลน์ทั้งหมดเนี่ยนะครับผ่านส่วนกลางเนี่ยจะได้มาตรฐาน 100%ทุกๆ คันครับที่นี่ทำอะไรบ้างเดี๋ยวพาไปชมกันครับ ที่ทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้นะครับคือลายนะครับที่เขานำแชสซีตัวถังทั้งหมดเนี่ยแล้วก็รวมถึงนะครับ part อื่นๆ ประตูกระจกหน้าต่างต่างๆเนี่ยมารวมไว้ที่นี่นะครับด้านบนจะมีประตูนะครับแผงประตูเนี่ยที่กำลังถูกลำเลียง ชิ้นส่วนที่มาเนี่ยคือ frame แชสซีที่มาจากโรงงานเมื่อสักครู่ที่เราพาไปชมกัน จากโรงงานเมื่อสักครู่นะครับเขาก็ตรงนี้คือมีการติดตั้งเรื่องของฝากระโปรงหน้าต่างๆเนี่ยเข้าไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับจากลายตรงนี้ครับถัดไปจะไปสู่ลายการประกอบหน้าต่างเข้าไปครับซึ่งการประกอบหน้าต่างการทากาวเนี่ยเขาจะใช้ robot ด้วยนี่ครับน้องๆ robot ที่นำชิ้นส่วนไปให้พี่ๆมนุษย์นะครับในการประกอบและติดตั้ง ด้านขวามือที่ทุกคนเห็นอยู่นะครับจะเป็นลายที่เขามาประกอบ part ต่างๆแล้วไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ floorboard นะครับเรื่องของคอนโซลต่างๆนะครับ part ชิ้นส่วนที่เป็นตัวถังเนี่ยการติด body การติดฝ้าหลังคาต่างๆ เห็นไหมครับเนี่ยตรงนู้นนะเขากำลังติดฝ้ากันอยู่ ก็จะเป็นการติดตั้งเข้าไปในจุดนี้นะครับ งานพื้นฐานเรียกว่า foundation ของตัวถังภายในเนี่ยจะเริ่มกันที่ลายฝั่งนี้นะครับ แล้วก็จะหมุนนะครับเข้าไปด้านในจนสุดเลย ส่วนลายด้านซ้ายนี้ครับเห็นว่างานคนละส่วนกัน ฝั่งนี้จะเป็นบานประตูนะครับ ที่ก็จะต้องมาติดขอบยางต่างๆ มาติดลำโพง มาติด insulator ต่างๆ เข้าไปนะครับ เพื่อประกอบตัวประตูให้สมบูรณ์ก่อนที่จะไปเจอกันที่สุดทางนู้นนะครับ ระหว่างตัวถังกับประตูเพื่อประกอบเข้าไปครับ มาถึงจุดสิ้นสุดนะครับของลายพวก foundation ภายในของห้องโดยสารนะครับ ก็จะมีการติดตั้งคอนโซลกลางนะครับแอร์หลังหน้าจอต่างๆ เข้าไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับถัดจากตรงนี้ครับที่ทุกคนเห็นอยู่เนี่ยรั้วเหลืองๆตรงนี้นี่คือกองกระจกทั้งหมดนะครับ กระจกพวกนี้ครับจะถูกนำไปติดตั้งด้วย robot นะ robot ครับจะทำการ จับกระจกนะครับ วัดค่ากระจก ดูค่าการรับแสงการทะลุผ่านของแสงนะครับ รวมถึงทากาวก็เป็นหน้าที่ของ robot จนกระทั่งติดเข้าไปกับตัวรถเนี่ยก็เป็นหน้าที่ของ robot เช่นกัน robot เขาเจ๋งมากๆเลยเนี่ยดูสิทุกคนเนี่ยนะครับหุ่นยนต์ตัวนี้จะทำหน้าที่จับกระจกขึ้นมาแบบนี้นะครับ แล้วหลังจากจับตัวนี้เสร็จเขาก็จะถูกส่งต่อไปต่อไปเรื่อยๆเนาะไปดูว่ากระจกชิ้นไหนใช้กับชิ้นไหนนะครับฝั่งนี้อย่างที่เราเห็นกันจะเป็นกระจกที่เป็นกระจกด้านหลังของตัวรถนะครับนี่ก็จะถูกส่งต่อไปนะครับถูกส่งต่อมาแล้ว robot ตรงนั้นคืออะไร robot จุดนั้นนะครับจะเป็น robot ที่ทำหน้าที่ในการทากาวเห็นไหมมันก็จะมีบาง part ที่ยังต้องใช้คนอยู่อย่างเช่น ชิ้นกระจกชิ้นนี้ครับจะเป็นชิ้นกระจกที่ติดด้านข้างเนาะของบริเวณเสา C กับเสา B คือติดด้านข้างของตัวถังรถ จุดนี้เนี่ยก็อาจจะใช้คนดีกว่าเห็นไหม แต่จะมี robot ครับทำหน้าที่ในการทากาวเพื่อให้ทุกคันได้มาตรฐานเหมือนกันมากที่สุดนั่นเอง ที่สถานีประกอบกระจกบังลมแห่งนี้นะครับจะมีหุ่นยนต์ทั้งหมด 9 ตัวครับในการเคลื่อนย้ายทำความสะอาดพ่นสีติดกาวนะครับซึ่งความแม่นยำของเขาเนี่ยระดับ 0.05 มิลลิเมตรเลย แล้วก็สามารถที่จะประกอบกระจกได้สูงสุดในประมาณ 60 คันต่อชั่วโมงก็คือนาทีละ 1 คันเลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยคือสามารถประกอบได้หลายรุ่นในรายการผลิตเดียวด้วย มาพาดูกันทั้งลายผลิตเลยหลังจากที่ติดกระจกเสร็จใช่ไหมครับเขาก็จะพารถเนี่ยเข้าไปติดตั้งเรื่องระบบส่วนควบเนาะระบบกันสะเทือนนะครับระบบดิสเบรกต่างๆ ก่อนที่จะวนกลับมาครับอยู่ด้านหลังเราคือเริ่มติดตั้งที่เป็น ระบบไฟส่องสว่างนะครับแล้วก็ part รอบคันเนี่ยชุดตกแต่งดีไซน์ของตัวรถกระจังหน้ากันชน bumper ต่างๆเนี่ยจะติดเข้าที่ลายการผลิตนะครับที่อยู่ด้านหลังที่เราเห็นอยู่ครับหลังจากนั้นนะครับทำอะไรมี robot อีกแล้ว robot ที่ทุกคนเห็นอยู่ตรงนี้นะครับทำหน้าที่ในการติดตั้งเรื่องของล้อยางเข้าไปเนาะสิ่งที่ต้องใช้ความแม่นยำสูงๆเนี่ยเขาจะใช้เป็น robot หมดเลยนะครับอย่างที่บอกติดตั้งล้อยางเรียบร้อยแล้วเนาะแล้วก็มีเรื่องของชิ้นงานการตกแต่งนะครับไม่ว่าจะเป็นซุ้มล้อกันชนระบบไฟไฟ LED ไฟ daylight ไฟ guiding ต่างๆเนี่ยติดตั้งมาครบเรียบร้อยแล้วนะครับจุดนี้เสร็จเขาจะไปติดตั้งอะไรต่อนะครับถัดจาก robot นะครับที่มีการติดตั้งเรื่องของชุดล้อนะครับชุดยางนะมีช่วงล่างแล้วมีเบรกแล้วครับถัดไปเลยคือเขาจะมาดูเรื่องของชิ้นการตกแต่งภายในต่างๆ เพิ่มเติมครับจุดแรกสุดเขาจะเก็บงานพวกงานฝ้างานผ้าใช่ไหมครับจุดนี้ที่ทุกคนเห็นนะครับเขาจะเริ่มติดชุดที่เป็นชุดแต่งที่เป็นพลาสติกที่เป็น part นะครับเป็นเก๊ะนะครับเป็นฝาประตูด้านหลังอะไรแบบนี้ติดตั้งเข้าไปนะครับก็จะเกือบเสร็จสมบูรณ์ที่สุดแล้วก่อนที่จะไปถูก AI เช็คแล้วนำออกจากโรงงานอีกทีครับแล้วหลังจากที่นะครับเขาติดตั้งประตูเสร็จเรียบร้อยจาก station ด้านหลังตรงนู้นนะครับ ก็เรียกว่าเสร็จสมบูรณ์แล้วสำหรับ iCar 03 หรือเขาเรียกว่า jaecoo J6 ในประเทศไทยบ้านเรานะครับ เดี๋ยวสุดลายผลิตเดี๋ยวเราไปลองจับเวลากันดูดีกว่าว่าตอนนี้ณปัจจุบันนะครับใช้เวลาเท่าไหร่ในการที่รถจะออกจากลายผลิตได้ 1 คันเนาะอาจจะไม่ใช่เป็น 1 นาทีกว่าๆตามที่เขาเคลมหรอกผ่านจุดนี้แล้วยังมี robot อยู่นะที่ปลายสายการผลิตนะครับถามว่า robot นี้ทำหน้าที่อะไร นี่คือสิ่งที่ผมบอกตั้งแต่ตอนแรกว่านี่คือโรงงานที่เป็นล้ำมากๆ 5G AI นะครับ robot พวกนี้ครับจะทำหน้าที่ถ่ายรูปเช็คจุดสำคัญต่างๆ ที่มีการโปรแกรมไว้ครับ มากมายหลายจุดเลยทีเดียว เพื่อดูว่าการประกอบนะครับ ความเป๊ะของเขาเนี่ย100%หรือเปล่า ซึ่งถ้าไม่100%ก็จะถูกนำไปแก้ไขจนกว่าจะสมบูรณ์ 100%นั่นเองครับ robot ของเขานะจะมีการติดกล้องนะครับ ความละเอียดสูงแล้วก็เซ็นเซอร์ต่างๆไว้นะครับ ประมวลผลกับระบบซอฟต์แวร์นะครับ เพื่อให้รถออกมาสภาพสมบูรณ์ก่อนที่จะถูกนำมาฝั่งนี้ครับ เพื่อมีการทดสอบการทำงานของระบบขับเคลื่อนนะครับ ระบบช่วงล่างเนาะตั้งศูนย์ถ่วงล้อกันอีกสักทีหนึ่งและออกไปทดสอบนะครับ เพื่อที่จะส่งมอบกันต่อไป สถานีสุดท้ายที่เราพาคุณผู้ชมไปชมนะครับ สถานีตรวจคุณภาพที่ใช้ระบบ 5G และ AI นะครับ โดยการใช้ AI แทนการตรวจจับด้วยสายตานะครับ ใช้เวลา 90 วินาทีในการตรวจสอบนะครับ พื้นที่ช่องว่าง 20 ช่องว่างนะครับ และ 45 จุดที่เป็นจุดเสี่ยงต่อข้อผิดพลาดนะครับ เพื่อให้สมบูรณ์ 100%มากที่สุดนั่นเอง นี่คือรายละเอียดนะครับ เรียกได้ว่าหูพาชมทั้งลายการผลิตเดินกันทั้งโรงงานเลยเนี่ย เดี๋ยวไปดูครับว่าปลายรางตรงนั้นมีอะไรให้เราดูอีกครับ มาครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าใช้เวลาเท่าไหร่ ผมตั้งอันนี้ไว้รอแล้วนะครับ เดี๋ยวพอรถคันนี้ล้อไหลผ่านเส้นเหลืองออกมาเมื่อไหร่ผมกด lap timing แล้วมาดูกันว่าใช้เวลาตอนนี้นะครับณปัจจุบันกี่นาทีในการที่รถจะไหลออกจากลายการผลิต 1 คันตรงนี้จะมีเรื่องของคนเข้ามาเกี่ยวแล้ว แต่เรานับตอนที่รถล้อหน้าผ่านปึ๊กไปครับ หนุ่มไหลออกมา ออกแล้วนะ ล้อหน้าแตะเส้นเหลืองนะครับ ปึ๊ก1นาที24วินาทีต่อ1คันโดยเฉลี่ยก็ตีว่านาทีครึ่งก็ได้รถ1คันจะออกจากสายการผลิตนะครับ เจ๋งจัด และตรงนี้นะครับเรียกว่าเป็นจุดท้ายๆแล้วนะเรื่องของการเช็คสุดท้ายและรถนะครับที่ถูกประกอบสมบูรณ์เรียบร้อยผ่านคุณภาพทุกอย่างแล้วจะถูกนำออกไปทดสอบการขับขี่ครับที่ด้านนอกนะครับและกลับเข้ามาหลังจากที่ไปล้างมาเรียบร้อยแล้วประกอบใหม่ๆไปลองเสร็จล้างมาให้ด้วยนะครับแล้วเขาก็จะมาเนี่ย final check ครั้งสุดท้ายทำความสะอาดรถก่อนที่จะถูกนำไปส่งมอบต่อไปรถนะครับที่ออกจากโรงงานนี้เขาคาดการณ์สูงสุดเนี่ยเมื่อโรงงานสามารถขยายลายได้เต็มพิกัดแล้วปีละ 200,000 คันนะครับ1นาทีกว่าๆออกจากลายการผลิตได้1คันเลยทีเดียวถือว่าเป็นโรงงานที่เจ๋งมากๆเลยทีเดียวและนี่เป็นโรงงานแห่งล่าสุดของ Chery Group นะครับสร้างมาเพื่อผลิตเนี่ยที่เราเห็นคือ iCar นะครับหรือในประเทศเราเนี่ยเขาจะเรียกว่า Jaecoo J7 นั่นเองมีทั้งขับ2นะครับมีทั้งขับ4เรื่องของ range การใช้งานเนี่ยก็400 กว่ากิโลเมตรเกือบ500 กิโลเมตรตามมาตรฐาน NEDC แต่ใช้งานได้จริงอีกเรื่องหนึ่งแล้วก็นี่จะเป็นรุ่นที่เข้าไปขายแล้วก็ประกอบในประเทศไทยอย่างแน่นอนนะครับวันนี้น่าจะสิ้นสุดรายการผลิตที่เรามีโอกาสได้พาชมกันที่ตรงนี้แล้วกันนี่เดี๋ยวน้องตรงนี้ครับชาร์จไฟต่างๆผ่านเข้าไปเสร็จก็จะไปสิ้นสุดที่ลายฝั่งนู้นเนาะเราเข้าไปตรงจุดนั้นไม่ได้นะครับหวังว่านะครับคลิปนี้จะมีประโยชน์เนาะนานๆทีจะมีโรงงานใจดีให้เราเข้าไปเก็บภาพเก็บบรรยากาศกันได้เป็นโรงงานที่เจ๋งมากๆนะผมชอบในความโปร่งโล่งแสงสว่างเยอะสะอาดตาความเป็นระเบียบของแต่ละจุดของเขาเนี่ยทำออกมาได้ดีมากๆไม่งงไม่วุ่นวายนะครับมี robot เข้ามาช่วยใน งานที่กินเวลาในงานที่สิ้นเปลืองเนี่ยเยอะมากๆนะครับแต่เราจะเห็นว่าไอตัวโรงงานที่เป็นโรงงาน arc นะครับที่เป็นโรงงานประกอบเฟรมเนี่ยยังต้องใช้ robot อยู่เยอะเพื่อลดความอันตราย แล้วก็ความแม่นยำเพื่อมาตรฐานสูงสุดนะครับส่วนโรงงานที่ยังเป็นการประกอบที่เป็นงาน handmade เนี่ยงานที่ต้องละเอียดเนี่ยประกอบวัสดุภายในประกอบ part ชิ้นส่วนต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับการใช้งานจริงๆเนี่ยยังต้องใช้คนอยู่เยอะเลยนะจุดนี้ robot ก็อาจจะแทนที่ได้ยากเพราะว่างานมันละเอียดมากๆด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวครับเราจะมีโอกาสได้ลองรถคันนี้ด้วยนะ jaecoo J6 เป็นยังไงบ้างเนี่ย เดี๋ยวฝากไปติดตามรีวิวกันด้วยนะครับ ได้ลองแค่สั้นๆเท่านั้น ไว้เข้าไทยเดี๋ยวเราไปจัดเต็มกันอีกทีนึงก่อนจากกันไปฝากกดไลค์ Subscribe แชร์นะครับ และพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ